ต้นจ๋าวันนี้ซีรีส์เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนจนมาถึง อี พี สุดท้ายนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นงานที่มาดูทุกมาดูด้วยกันเป็น อี พี สุดท้ายก่อนที่จะดู อี พี จบวันพุธนะฮะก็ขอบคุณมากที่ซื้อบัตรเข้ามาเยอะนะครับผม
กี่คนคะวันนี้แฟนคลับ
เอ่อหกร้อยคนที่นั่งแต่ว่าไม่รู้เขาบอกว่าเกือบเต็มน่าจะประมาณนั้นนะแต่ไม่ถึงหกร้อยน่าจะสี่ห้าร้อยประมาณ
รู้ยังของขวัญข้างนอกเยอะมาก
จริงไหม
ครับยังไม่
เตรียมมาให้พวกเราเยอะมากเลย
เห็นว่ามีมีอีกงานหนึ่งอยู่ข้างๆหยอกหยอก
อ่ะต้นความรู้สึกยังไงบ้างวันนี้แบบเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วครับ
ผมก็รู้สึกแบบว่ามันไวมากครับแล้วก็แบบใจหายว่าเฮ้ยมันจะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังไม่อยากให้จบอยากให้แบบว่ายังให้ทุกคนได้เห็นได้ดูกันต่อไปนานๆครับก็รู้สึกประทับใจในทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยที่ทำเรื่องนี้ออกมาให้มันแบบสมบูรณ์แล้วก็ดีที่สุด
ครับ
พี่คมแล้วกันพี่คมเรียกเรียกเรียกในเรื่อง
ครับ
วันนี้มีโชว์ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีความพิเศษอะไรมาเสิร์ฟให้แบบว่าคนที่เขาซื้อบัตรมาชมบ้าง
ก็จริงๆพวกเรานักแสดงทุกคนกว่าจะแบบมีงานที่รวมตัวกันได้ครบขนาดนี้ก็ยากแล้ว โชว์ที่ทำมา
คิวเราทอง
ด้วยกันใช่ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นแต่หมายว่าเป็นโชว์ที่แบบว่านักแสดงทุกคนได้ทำร่วมกันก็หายากกว่าความพิเศษแน่นอนครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับเพราะว่าแบบของเราก็มีทั้งร้องมาทั้งเต้นด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวมีเออผมพูดได้แบบมีเล่นซีนนิดหน่อยด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับสนุกแน่นอน
เรียกว่าแต่ละคนเตรียมเซอร์ไพรส์มาฝากแฟนๆเลย
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ซ้อมกันหนักครับ
พี่กิ่งเป็นไงวันนี้แบบเรามีเซอร์ไพรส์อะไรให้เขาบ้างไหมในฐานะนางร้าย
อุ้ยฝากคนอื่นเซอร์ไพรส์แล้วกันวันนี้ขอดูเฉย
ๆหรอเราไม่แบบว่ามาขึ้นโชว์อะไรสักอย่างสักหน่อยหรอ
ๆมีหรอมีเปล่าไม่รู้
สรุปไม่ได้คุยกับ
เหมือนคนละงาน
คือเราไม่ได้ซ้อมกันมาถูกไหม
ไม่ได้ซ้อมไม่บอกไม่รู้
วันนี้ตื่นเต้นแค่ไหนที่จะได้พบแฟนคลับอายุ่นกับต้นละครับ
ก็ตื่นเต้นมากว่านี้น่าจะเป็นวันที่แฟนคลับเยอะมากๆเลยไม่ใช่แค่พวกเราแบบทุกคนแฟนคลับทุกคนมารวมตัวกันเราเราก็ซ้อมกันอย่างหนักสองวันเลิกห้าทุ่มเที่ยงคืนตลอดเลยครับก็เพื่อเพื่อวันนี้อย่างหวังว่าแฟนคลับทุกคนจะแบบปลื้มปริ่ม
happy มีความสุขกัน
ครับ
พูดได้อีก อี พี สุดท้ายเราจะมีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้เขาได้ชมบ้างไหม
เขาให้ตอบไม่ได้ยิ้ม
คือเอาจริงก็ไม่มีเรามาสาม อี พี แล้วครับแต่ อี พี สุดท้ายแน่นอนเรามาดูว่าเด็กจะมาทำอะไรให้กับคู่กมลคิมครับ
ครับ
มามาเขาเรียกว่าอะไรมาดำเนินเรื่องยังไง
ดำเนินเรื่อง
มีความสำคัญ
ก็มีมีแน่นอนครับต้องดูคืนนี้ครับความสำคัญแล้วก็ดูว่าเราจะมาแบบแบบไหนอะไรเงี้ยมาคู่ไหมหรือมาเดี่ยวเนี่ย
จากนั้นให้ยุ่นกับต้นเป็นคนฝากละกันซีรีส์ร้ายนักนะสำหรับตอนจบที่จะได้ชมวันนี้แต่ว่าก็เดี๋ยวมีวันพุธใช่ไหมครับ
ใช่วันพุธตอนสุดท้าย
ก็ขอฝากซีรีส์ร้ายนักนะและของมาเฟียนะครับวันนี้ อี พี สุดท้ายนะครับมาดูด้วยกันทุกคนเยอะๆนะครับผมก็ แล้วก็ยังมี
ใครที่ไม่ได้ซื้อบัตรก็ดูวันพุธตอนห้าทุ่ม จี เอ็ม ยี่สิบห้าได้ครับ วันนี้มีแฮชแท็กด้วยครับ แต่คงไม่ทันแล้ว <laughs> ต้องถ้าไลฟ์สดก็จะทันแบบแฮชแท็ก Final EP
ใช่ตอนทุ่มหนึ่ง
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอา insert ก่อนนะคะ ต้องต้องออกมายืนข้าง